หวา นี่มันเครื่องลายครามจากภูมิภาคฟูเจียนใช่หรือไม่ ท่านเสียเงินไปเท่าไหร่งั้นหรือ นา100กับอีก15หยางนา ช่างน่าเสียดายจริงๆ หากข้าอยู่ที่นั่นล่ะก็ท่านคงจะจ่ายแค่120หยางเท่านั้น โอ้โห จริงสิ ชาลยอน เจ้าบอกว่าเจ้าจะเข้าร่วมกันประลองปักษามังกรอมตะกับท่านชายจ๊อกสินะ ต่อให้นางจะเด็กขนาดไหนก็เถอะ แต่นางกำลังเข้าร่วมกันประลองปักษามังกรอมตะพร้อมกับคนแปลกหน้าเช่นนี้ได้อย่างไงกัน หยุดเลยนะ ท่านชายจ๊อกมาจากสังกัดสำนักไหนงั้นหรือ ข้าไม่มีสังกัดหรอก แต่ครอบครัวของข้าค้าขายผลไม้อยู่แถวแถวประตูยู่เหมิน อะไรนะ ผลไม้ ละและบนหลังของท่าน ท่านพกอะไรเอาไว้งั้นหรือ ท่านเชี่ยวชาญทั้งวรยุทธ์ดาบและใบดาบแล้วใช่หรือไม่ การแบกดาบเอาไว้ที่หลังเช่นนั้น เป็นสิ่งที่พวกอันธพาลระดับล่างส่วนใหญ่มักจะทำกัน ถึงแม้ว่าจะเพื่อความสวยงามก็เถอะ แน่นอนข้าเชี่ยวชาญทั้งสองอย่าง ข้าค่อนข้างพิเศษในหลายๆด้าน มันคือสิ่งที่สืบทอดมาจากสายเลือดที่แข็งแกร่ง อย่าบอกนะว่าท่านร่ำเรียนวรยุทธ์มาจากพ่อแม่ที่ขายผลไม้ของท่านนา ใช่แล้วล่ะ ว่าแต่พวกท่านไม่ทานมื้อเย็นกันหรอ ลูกสาวข้า พรุ่งนี้เช้าสิ่งแรกที่เจ้าต้องทำคือกล่าวคำขอโทษท่านชายจ๊อกซะ ที่ข้าพาเขากลับมาก็เพื่อป้องกันกรณีที่จางอิงกรจะพยายามทำอะไรบางอย่างกับเขาเท่านั้น แต่ตอนนี้ข้าควรทำยังไงดี เจ้านอนไม่หลับงั้นหรือ หากไม่ใช่สถานที่ที่คุ้นเคยแล้วก็ข้าก็มักจะนอนไม่หลับนะ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีบางอย่างที่ข้าต้องทำในคืนนี้ด้วย บางอย่าง ข้ากำลังไปเตะตูดใครบางคนนะสิ เหตุใดเขาถึงต้องพูดเรื่องตลกด้วยใบหน้าจริงจังแบบนั้นด้วย เรื่องค้าขายผลไม้นั่นเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะ พ่อแม่ของเจ้าเป็นคนแบบใดงั้นเหรอ เจ้าเคยบอกข้าว่าท่านแม่ของเจ้าเป็นคนที่งดงาม แล้วท่านพ่อของเจ้าล่ะ ท่านพ่อของข้าพยายามดูแลทุกอย่าง โดยยึดตามกฎอย่างเคร่งครัด ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดี แต่ปัญหาคือเขากำหนดกฎเกณฑ์เหล่านั้นกับข้าด้วยเนี่ยสิ พ่อแม่ของข้าคัดค้านเรื่องที่ข้าจะเข้ามาในเจียงหู โดยเฉพาะท่านพ่อของข้านี่ตัวดีเลย ว่ากันตามตรง การที่พ่อแม่ของเขาไม่ได้อยู่ในเจียงหูนั้น พวกเขาย่อมต้องกังวลเกี่ยวกับลูกชายของตนอยู่แล้ว พวกเขาบอกว่าพวกเขากังวลเรื่องเกี่ยวกับเจียงหูนะ หาหัวอกเดียวกันสินะ ยังไงก็เถอะพ่อแม่ของข้าก็กังวลเกี่ยวกับตัวข้าเหมือนกัน แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อเรื่องมันเลยเถิดมาถึงจุดนี้แล้ว จะว่าไปแล้วข้าคิดว่าตัวเองย่อยอาหารเย็นทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากมันมีแต่ผัก พวกนี้จะมีเมนูเนื้อบ้างไหม ฮ่าฮ่า อะไรนะ ลืมเรื่องนั้นไปเถอะ และพรุ่งนี้หลังจากทานมื้อเช้าก็ออกจากที่แห่งนี้ซะ ปะเป็นอะไรไป นี่เจ้าเป็นห่วงข้าสินะ เหลวไหลทั้งเพ ข้ากังวลเรื่องคนที่เจ้าจะต้องพบผ่านในอนาคตต่างหาก เด็กหนุ่มที่กำลังตัวสั่นเทาคนนั้นเดินมาพร้อมกับดาบในมือเพื่อที่จะแก้แค้นให้กับพ่อของตนเองในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้อย่างไง ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากส่งเขาไปอยู่กับพ่อแม่ของตนที่ปรโลก แต่ข้าคิดว่าเจ้าเพิ่งจะช่วยเด็กยาจกคนหนึ่งจากการต้องเป็นเด็กกำพร้าเอาไว้นะ เฮ้ยไอเวนนี่เป็นใครกัน เจ้าเป็นใครและเหตุใดเจ้าถึงยืนอยู่ตรงนั้นแบบนั้นกัน เจ้ารู้หรือเปล่าว่าที่นี่ที่ไหน จุดศูนย์รวมแห่งความมืด สถานที่ที่เรียกว่าตลาดเล่ร่อน รู้แล้วยังจะย่างกาเข้ามาอีกหรือ เกรงว่ายุทธภพเพลานี้คงจะไม่ได้โหดเหี้ยมเหมือนแต่ก่อนและกะมัง ถึงขั้นที่ว่ามีกระทั่งเด็กน้อยก็ยังเข้ามาเดินเล่นที่นี่ได้ ฮ่าฮ่า หากคำว่าเด็กน้อยหลุดออกมาจากปากเจ้าอีกครั้งละก็ พวกเจ้าเตรียมตัวตายได้เลย ที่ข้ายังมีเมตตาเจ้าเพราะเห็นว่าเจ้ายังเป็นแค่เด็กหรอกนะ แต่เจ้ากลับไม่มีมารยาทเอาเสียเลย ไอ้เจ้าบ้าจู่ๆก็โผล่ออกไปไม่พอยังจะโดนเด็กถอนงอกอีกฮ่าฮ่าฮ่าวางมือจากทุกอย่างไปซะและไปช่วยภารกิจของแม่เจ้าเถิด ช่วงเวลานี้คือช่วงที่สำคัญมากสำหรับข้า นี่คือก้าวแรกสู่อนาคตของข้า ดังนั้นข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยึดมั่นในปณิธานของตัวเอง อะไรกัน พร่ำเรื่องไร้สาระอะไรของแกอยู่ได้ นั่นหมายถึงแม้กระทั่งผู้ที่ข้าจะมักปล่อยผ่านและมองข้าม แต่บัดนี้ข้าจะสังหารให้สิ้น เป็นบรรยากาศที่น่าอภิรมย์เสียจริง เจ้าเป็นแขกงั้นหรือ เจ้ามาที่นี่เพื่อซื้อไข่แล้วเหตุใดเจ้าถึงทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ด้วย จักรพรรดิจอมตะกะตะกามผู้นำจุดศูนย์รวมแห่งความมืด ข้าต้องการ บุคคลที่มีราคาแพงที่สุดในห้องนี้ ฮ่าฮ่า ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ไอเด็กอ่อนหัดปากไม่สิ้นกินน้ำนมอย่างมันอยากจะซื้อของจากข้างั้นหรือฮ่าฮ่าดูเอาสิ เด็กหนุ่มอย่างเจ้าจะมีเงินมากขนาดนั้นเลยหรือไง เท่าไหร่500,000 หยาง เอาไป500,000 หยาง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ข้าคิดว่าเขาเป็นเพียงแค่คนขี้คุยเสียอีก นี่เขามีเงินมากถึงขนาดนี้เชียวหรือดูเหมือนว่ากระเป๋านั่นจะมีเงินมากกว่านี้อยู่อีกสินะ หากข้าขอเพิ่มราคาอีกเจ้าจะว่าอะไรหรือเปล่า แน่นอนข้าต้องผิดหวังอยู่แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นหากข้าสังหารเจ้าแล้วเอาเงินนั่นไป แบบนั้นข้าก็จะยิ่งผิดหวังยิ่งขึ้นไปอีก เช่นนั้น ข้าจะทำให้เจ้าผิดหวังน้อยลงก็แล้วกัน